ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปในวันนี้นะคะไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แอบ drop นิดนึงได้อยู่คืออะไรได้อยู่เท่ากับไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้นะคะเราจะต้องปาดจะต้องอะไรอย่างเงี้ย คือทุกสีเหมือนกันหมดแนะนำให้ซื้อ โอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวคุชชั่นกันนะคะขอบำรุงผิวกันนิดนึงตัวแรกนะคะเป็นตัวนี้ saira Mirror Organic Brightening Essence Pad ใช้จริงนะคะอันนี้ก็เหลือแผ่นสุดท้ายแล้วนะคะในซองนี้นี่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบขี้เกียจแล้วไม่ชอบให้หน้าเหนอะหนะอะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้นะคะมี AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะใครที่เป็นรอยสิวหรือว่าผิวกระดำกระด่างเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตัวเลยไม่ว่าจะเป็นรอยสิวที่หลังหรือว่ารอยที่คอรอยสิวบริเวณหน้าอกใช้ได้หมดนะคะคือพูดปากกว้างมากไม่ได้คือตอนนี้รัดมากต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะลงเป็นน้ำตบแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงบำรุงอีกตัว2ตัวนะคะให้มันแบบว่าชุ่มชื้นกว่านี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวแห้งมากนะคะก็เลยต้องบำรุงหนักกันนิดนึงนะ เมื่อก่อนคือเขาเป็นนะคะเวลาที่แบบว่าไม่ยอมแบบลงบำรุงก่อนที่จะแต่งหน้านะคะเพราะรู้สึกว่ามันเหนียวมันหนักมันเหนอะมันไม่ซึมมันไม่โอเคจนมีอยู่วันนึงได้เปิดใจนะคะบำรุงผิวก่อนแต่งไปกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากที่เราลงบำรุงไปเนี่ยมันแบบว่าติดแน่นกว่าเดิมผิวสวยกว่าเดิมแล้วมันก็ดีกว่าเดิมนะคะก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลงบำรุงก่อนที่จะแต่งหน้านะคะบอกก่อนนะคะว่าคลิปในวันนี้นะคะไม่ได้สปอนเซอร์นะคะก็รีวิวตามความจริง 100% นะคะสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ก็คือจากความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเองที่ใช้จริงๆนะคะคุชชั่นของjovinaตัวใหม่นะคะที่เพิ่งออกมาล่าสุดเลยซึ่งบอกตรงๆว่าเขาเนี่ยในตอนแรกเป็นแฟนพันธุ์แท้รองพื้นjovinaเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าพอได้ใช้ไปแบบครึ่งขวดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วพอกลับมาใช้เนี่ยมันก็รู้สึกแบบว่าสีเขามัน drop เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ทำการปรึกษาหารือกับ the gang นะคะเพราะว่านี่เป็นคนขายให้ทุกคนในบ้านเนี่ยแบบว่าต้องซื้อนะทุกคนมันดีมากคือแบบไปเชียร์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 ทุกคนก็ซื้อตามนะคะก็สรุปว่าได้เสียงเป็นเสียงเดียวกันว่าแอบ drop นิดนึงมากันที่คุชชั่นนะคะ Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear SPF 25 PA บวกบวกบวกมี6เบอร์ซึ่งเขาได้แอบใช้ไปแล้วนะคะใช้ไปประมาณ 2-3 วันแล้วก็คือออกแสงออกแดดปกติเลยไม่ได้มีการแบบว่าแอบแอร์นั่งอยู่ห้องแอร์เฉยไม่ใช่และนี่ก็คือสีของเขาทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 5 6 ก่อนอื่นเลยนะบอกเลยว่า packaging คือแข็งแรงมากแข็งแรงแบบโยนไม่แตกแน่ที่เขาได้ลองใช้ไปนะคะก็จะเป็นเบอร์1แต่จะบอกว่าสวยทุกสีนะคะแล้วก็สีอ่ะเหมาะได้กับทุกสถานการณ์คือถ้าเป็นส่วนตัวเขานะคะ1 2 3 สามารถใช้ได้หมดเลยเพราะว่าสีเขาไม่ได้แบบโดดต่างกันไปมากเท่าไหร่ ก็ยังมีความแบบคล้ายๆคลึงๆกันอยู่ ส่วน4 5 6 ก็จะออกแทนไปเลยนะคะ คนที่ผิวเข้มน่าจะ love แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงผิวกันเลยนะคะ เขาใช้เป็นเบอร์1เลยนะคะ จิ้มจิ้มไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งไม่ได้ศึกษาวิธีการใช้มาก่อนนะคะ อย่างแบบจองเซมุนอย่างเงี้ยเขาแบบเวลาเดินเข้าไปเคาน์เตอร์เขาเนี่ยเขาก็จะแบบใช้แบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องปาดจะต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเคยมีเหตุการณ์นะ แต่ว่าตัวเนี้ยบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้ศึกษาวิธีการใช้มาก่อนว่าเขาใช้อะไรยังไงกันเขาก็ใช้แบบคุชชั่นปกติทั่วไปเลย ที่ใช้มานะคะ จะบอกว่าเนื้อสัมผัสแรกก็คือนุ่มนิ่มมาก และเกลี่ยง่ายมาก กดก็ได้ตบก็ได้ถูก็ได้นะคะ หน้าก็แบบไม่เกิดคราบ จะขอลงแบบระวังระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคลุมผ้ามาสีขาว นี่นะคะ ลงเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ลงแบบคร่าวๆนะ อันนี้แค่ชั้นแรกชั้นเดียวนะคะ จะสังเกตได้ว่ารอยแดงที่จมูกหายไปประมาณ 80-90% นะคะ แต่ว่าที่คางเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งมันก็ถือว่าโอเคในระดับของคุชชั่นนะคะ คุชชั่นจริงๆมันจะไม่ได้ปกปิดอะไรมากมาย แต่ตัวนี้ก็แบบเกือบมิด แต่งานผิวนะคะ ก็ยังสวยอยู่ทุกคนเห็นปะก็ยังเห็นผิวหนังในอยู่นะคะ ไม่ได้แน่นตึบหนาตึบอะไร คือเกลี่ยง่ายมากนะคะ ทุกคนดูแบบ feel เหมือนใช้ primer ลง primer ไปก่อนด้วย มันแบบดูเนียนๆแล้วมันเบลอรูไปเลยนะคะ ถ้าถามว่าตัวนี้ drop ไหมนะคะ ก็คือเรายังไม่ได้ลองจนถึงขั้นแบบว่ามาการันตีได้ว่าแบบ drop หรือไม่ drop อะไรเงี้ย แต่ว่าพอใช้ไปช่วงเย็นอะไรหน้าก็ยังสวยอยู่ สีก็แบบไม่ได้ drop อะไรมากมาย พอลงเสร็จนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวดีมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า ก็คือผิวสวยมาก ด้วยราคาเอยอะไรเอยถ้าถามว่าจะซื้อต่อไหมก็คงจะซื้อต่อนะคะ เพราะว่า packaging แข็งแรงด้วย เนื้อเกลี่ยง่ายมาก สามารถใช้ได้ในทุกๆวันจริงๆ เดี๋ยวขอเซตแป้งใต้ตานิดนึงนะคะ ด้วย Hourglass นะคะ ก็นั่นแหละก็จะเซตไปตามที่แบบจุดที่คิดว่ามันถ้ามันเยิ้มแล้วมันจะแบบบ่ได้เลยนะคะ ก็จะมีใต้ตา มีข้างจมูก แล้วก็มีตรงคางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนคิ้วกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งตากันค่ะ แต่งตาวันนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นของ Huda Beauty ซึ่งตัวเนี้ยได้แถมมาใน Sephora นะคะ ที่มันมีช่วงนึงที่เขาแถมกันกระหน่ำมาก ก็ไปได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งสีสามารถใช้ได้ทุกวัน every day จริงๆ เขาก็จะลงเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนๆ กับส้มหน่อยๆนะคะ สลับกัน ไม่ได้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ ไม่พอนะคะเดี๋ยวใช้ตัวดินสอนะคะวาดทับไปอีกเส้นหนึ่ง แล้วเราจะใช้เป็นสีสว่างแบบนี้นะคะมาวาดเป็นเหมือนไฮไลท์ตรงถุงใต้ตาเรานะคะ สังเกตเลยว่าตาฝั่งนี้ก็คือจะมีความหวานกว่าตุยกว่านะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลย เพิ่มแบบว่าลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะเขาจะใช้เป็น palette ของ NYX นะคะ เป็นสีน้ำเงินมาวาด ใต้อายไลเนอร์ของเรานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูมันดูแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ทำให้ลุคของเราแบบดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะคะ โอเค ต่อไปงานแก้มนะคะ เห็นคนใน TikTok บอกว่าถ้าเราปัด2สีนี้ผสมกันนะคะ มันจะนัวมาก ก็ไม่เคยลองนะ มาเดี๋ยวมาลองกันดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็น Dior Backstage Glow Face Palette นะคะ ก็จะอย่างนี้เลยนะ ก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ ปัดคู่กัน สีมันจะแบบว่ากำๆหน่อยนะคะ feel แบบ บ่มแดดบ่มแดดกึ่งไปโดนทุบนะคะ ดีนะปัดเบาๆก่อน แต่สวย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่ลิป jovina นะคะ อันนี้เขาก็มีครบ10สีเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเหมือนจะเป็นรุ่นแรกของเขาเลยเขาอ่ะยังไม่มีรุ่นที่2รุ่นที่เป็นตัวสั้นๆนะคะ ยังไม่มีมีอันนี้ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมว่าที่ดูนะถ้าเอาสีนี้ออก เอาออกแค่นี้คือทุกสีเหมือนกันหมด <laughs> คือถ้าทุกคนไม่ใจรักตุ่นส้มจริงๆนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อทั้งหมดนะคะสีคล้ายกันมาก ซึ่งเวลาที่เขาจะทาทีนะคะ เขาจะเลือกสีที่เข้มที่สุดจากตรงเนี้ยมุมมองตรงนี้ก็คืออันนี้ส่วนสีที่จะทาเป็นเบสนะคะ ก็คือแทบไม่ได้ใช้เลย packaging เขานะคะคือดีมากแบบดีมากๆชอบมากๆ เป็น feel packaging เนื้อสัมผัสเหมือน NARS ที่ดีกว่า เป็น NARS ที่แบบว่าไม่เป็นรอยขีดข่วนง่ายอะไรแบบเนี้ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ทาโทนส้มไม่ค่อยสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นคนรู้สึกว่าโทนส้มเนี่ยมันไม่ค่อยขับกับสีฟันสีหน้านะคะ ส่วนลิปอันนี้ก็คือเป็นโทนส้มตุ่นออกหมดเลย แล้วสีก็ใกล้เคียงกันมาก เวลาอยู่ในเก๊ะแล้วเลือกทีก็คือเลือกไม่ได้อะเลือกไม่ออกคือเหมือนกันจริงๆ เนี่ยเป็นสีเดียวกันไปหมดเลย ที่เขาถือตรงนี้นะคะ ก็จะมีเบอร์ 4 เบอร์ 2 เบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 3 นะคะ ซึ่งมันคล้ายกันมาก แต่เนื้อข้างในอ่ะอาจจะไม่คล้ายกันนะคะทุกคน แล้วเวลาเขาจะทาเนี่ยเขาจะเลือกไปดูที่ IG เพจก่อนนะคะแล้วค่อยไปจิ้มว่าวันนี้ทาสีนี้คู่กับสีนี้ละกันไปเลือกจากตรงนั้นมันง่ายกว่าเลือกจากตรงนี้นะคะวันนี้เขาเลือกใช้เป็นเบอร์2ทาเป็นเบสนี่แอบมีโพยนะคะเนี่ยเบอร์2คือเบอร์2คือเบอร์2ของภาพนี้กับเบอร์2ของภาพนี้ก็คือแบบไม่เหมือนกันแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทาเลยนะคะ เนี่ยสีค่อนข้างเข้มนะคะ เดี๋ยวขอซับออกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวไปลงสีต่อไป แต่ใดๆก็คือเนื้อดีมากดีแบบดีจนตายคือชอบมากเป็นลิปแมทที่แบบว่าใช้ได้ตลอดเวลาใช้ได้ไม่เบื่อเนื้อดีที่สุดคือเนื้อดีจริงๆนะคะสามารถทาอย่างเงี้ยได้ทั้งวันเลยไม่หลุดไม่ต้องเติมถ้าทุกคนสังเกตปากเขาก่อนหน้านี้คือปากแห้งเป็นขุยเยอะมากแล้วเขาเป็นคนที่ปากแห้งมากแต่พอทาตัวนี้ออกมานะคะแบบกลบสีปากได้มิดกริบไม่พอนะคะเนื้อลิปมันทำแบบให้ดูปากฟูขึ้นด้วยเห็นปากเขาแบบตอนแรกแบนไม่มีอะไรเลยพอวาดไปแค่ชั้นแรกนะคะก็รู้สึกได้ว่าปากสวยเขาจะมาลงกันที่สีเบอร์8นะคะตัวแพ็กเกจอะคือเข้มที่สุดในที่มีแล้วแต่ไม่รู้สีจะเข้มหรือเปล่า ก็สีตัวเนื้อกับสีแพ็กเกจอะไม่ค่อยตรงปกนะคะทุกคน เนี่ยแต่แบบติดส้มมากแล้วก็เป็นเกาหลีไปเลยเกาเอยเกาใจ เนื้อดีจริงๆทุกคนถ้าเชียร์ให้ซื้อนะอยากให้ทุกคนไปลองแล้วก็ไปซื้อพอเนื้อดีจริงๆแค่สีอาจจะแบบว่าไม่ได้หลากหลายมากเพราะสีคล้ายกันหมดเลยนะคะทุกสีอันนี้เป็นสีเบอร์10ที่เขาไม่เคยหยิบมาใช้เลยนะคะเดี๋ยวมาใช้กันข้างในอีกทีนึง สายเกาสายแบ๊วสายหวานน่าจะชอบนะคะถ้าเป็นส่วนตัวที่เขาชอบนะคะเขาจะชอบเป็นแบบชมพูแดงก่ำน้ำตาลนูดอะไรแนวนั้นไปนะคะแต่เนื้อดีมากยอมก็ต้องใช้อันนี้เขาทา3ชั้นนะจะได้ปากที่กำลังสวยไม่ได้ดูหนาเตอะเกินไปเลยนะคือมันเลิศตอนนี้ก็ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะช่วงนี้ฟิตมากจะพยายามทำให้ครบตามทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย